สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ GTA Online update ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เริ่มต้นวันที่ สอง ถึงวันที่ เก้า กันยานะครับ สำหรับวันนี้หลายๆคนคงเดาได้ว่า เวลามันมาดึกๆเนี่ยมันแสดงว่าอาทิตย์นั้นมันห่วยฮะจริงครับดูกันก่อนอันแรก สัปดาห์นี้อย่างแรกคือรถที่เป็น Prize ของสัปดาห์นี้คือเนี่ย Cypher เป็นตัวใหม่นะฮะเป็นตัวใหม่ก็ แทนที่จะซื้อก็ไปทำภารกิจกันนะฮะสัปดาห์นี้ทำได้ง่ายๆนะฮะแค่ ได้อันดับหนึ่ง ในแบบประเภท street race นะฮะง่ายที่ผมว่าคือ เล่นกับเพื่อนเอาครับ <laughs> เป็น trick ครับเพราะว่าถ้าเล่นกับคนเยอะๆก็อาจจะไม่ไหว โอเค ผ่านไปคราวนี้เรามาดูที่รถ ในสัปดาห์นี้ คันนี้ นี่นะฮะ Cypher ไปลอง test กันได้เลยนะฮะซึ่งในตลาดก็มีขายกันแล้วรถในสัปดาห์ต่อไปคือตัวนี้นะฮะ Privian เป็นรถที่ เออผมว่าไปลองขับดูกันเองดีกว่านะฮะผมว่าเป็นคันที่ควบคุมได้ดี ควบคุมได้ดีความเร็ว อาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดแต่ว่า ผมว่าการการควบคุม ใช้ได้เลยนะฮะลองลองไปลองดูดีกว่าฮะแล้วแต่ชอบอ่า Dominator จี ที ที อันนี้ยังต่อมาจากสัปดาห์ก่อนนะฮะโอเคเรามาดูที่ส่วนลด ในสัปดาห์นี้กันดีกว่านะฮะ เริ่มต้นจากร้าน Legendary นะฮะก็อย่างแรกก็คือ Cypher ก็มีขายแล้วนะฮะ ต่อมาที่ลดราคาคือ Jester RR เป็นคันที่ ใช้ได้ครับใช้ได้ผมว่ามันต้องลองดูอะคือถ้าใครได้ลองขับ อ่า ตัวที่เป็น Test Drive ครั้งก่อนนี้โอ้ผมว่าก็โอเคกว่านะแต่ว่า เอ่อมันอาจจะไม่ถูกใจทุกคน เอาว่างั้นเลยดีกว่า <coughs> ต่อไปรถยนต์อื่นๆที่ลดราคากันคือ Itali RSX นะฮะอันนี้ก็ลดกันบ่อยพอสมควรเป็นรถเก่าที่ดีตัวหนึ่ง อ่า Krieger ก็เป็นตัวเก่าที่ดีตัวหนึ่ง Emerus ก็เช่นกันนะฮะพวกนี้ก็ ซื้อได้ครับซื้อได้มันไม่ได้โดดเด่นเลยมากแต่มันก็ดีดีพอสมควรนะฮะใช้งาน ในแบบทั่วๆไปชีวิตประจำวันแต่อาจจะไม่สามารถเอาไปแข่งในโหมดตัวใหม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่มีใครเปิดโหมดนั้นนะฮะ <laughs> ก็เอาไปเล่นในโหมดอื่นแล้วกันนะครับตอนนี้ Southern San Andreas Southern San Andreas ในสัปดาห์นี้มี รถที่ลดราคากันนะฮะ นั่นก็คือ <laughs> นั่นก็คือ ลากมาให้ดูครับ <coughs> ผมเลยบอกไงว่าเวลามันมาดึกๆมันคือมันไม่ไม่มีอะไรดีฮะสัปดาห์นี้ โอเคนะฮะเป็นอย่างนั้น อ่า Warstock ครับ Warstock สัปดาห์นี้ ก็ อย่างที่ว่าสมควรกับ การมาดึกนะฮะ คือ คือผมดูแล้วอะตอนแรกคือผมจะไม่ลงคลิปว่างั้นนะฮะ ก็ก็ลงลงหน่อย เดี๋ยวจะว่ามันไม่มีอะไร อ่าเว็บ Weaponize Dinghy นะฮะ ไม่มีประโยชน์อะไรใดทั้งสิ้นนะครับ อย่าไปเสียตังค์อะไรกับมันของนี้เลยฮะ ก็ Tula Tula นี่แล้วแต่คนชอบครับ คือผมก็มีใช้เป็นบางโอกาส แต่ถามว่าใช้จริงๆจังๆได้ขนาดไหนไม่ค่อยได้ครับ อ่าธุรกิจในสัปดาห์นี้สิ่งที่ลดราคานั่นคือนี่นะฮะ เป็น Auto Shop นะฮะ เป็นราคา Auto Shop เฉยๆ ดังนั้น renovate ไม่ได้นะฮะ โอเคเป็นเช่นนั้น ก็ใครยังไม่มี Auto Shop ก็แนะนำให้ซื้อกันได้นะฮะ ส่วนตำแหน่งที่ตั้งที่ ที่ชอบ สำหรับที่ที่ตัวที่ผมคิดนะ คือ หนึ่งตรงนี้เนื่องจากอยู่ติดถนนใหญ่วิ่งออกขึ้นลงได้ง่าย จุดนี้ดี ค่อนข้างดี เพราะว่ามันก็คือเหมือนกับที่จุด arcade ที่ผมเลือกตรงนี้ให้ให้เหตุผลว่ามันมีทาง ทะลุลงนะฮะ จาก เส้นทางไฮเวย์เส้นนี้ มันจะมีทางออกข้างๆนี้ แล้วมันจะตกลงเกือบ ตกอยู่บนหัวของ Auto Shop นะฮะแต่ว่า ประโยชน์อย่างอื่นไม่ค่อยมีมาก แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ดีก็คือมันสามารถพุ่งไปที่ L R แอล เอส Car Meet นะฮะซึ่งอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้มันไปมันไปได้ง่ายนะฮะ แล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็คือที่นี่ ที่ไปค่อนข้างง่าย จุดนี้ เอ่อ ใช้งานอย่างอื่นไม่ค่อยไม่ค่อยดีครับ แต่ว่าถ้าคิดว่าวิ่งไป แอล เอส Car Meet ก็โอเค แล้วก็โซนนี้เป็นโซน อันตรายคือมัน ชักปืนมาเล็งไม่ได้นะฮะ มันก็จะโดนแก๊งสเตอร์มาตีหัว นะครับ ใคร เคยไปเล็งปืนแถวนี้ก็คงจะรู้ครับ มันเป็นบ้าน อ่าชาวแก๊งนะฮะ อย่างอื่น อย่างอื่นนะที่นี้ก็ไม่มีครับ เนี่ย คืออันนี้เป็นเก่าละที่ผมเคยเคยพูดไปครั้งที่แล้ว เอ่อ เบนนี่ก็ไม่มี เรือสัปดาห์นี้ก็ไม่มี ดังนั้นที่ผมเลยบอกครับว่าสัปดาห์นี้มันมันแย่มากอ่ะ มันแย่มากจริงๆ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับสัปดาห์นี้สิ่งที่แนะนำว่าควรจะไปทำก็คือ นี่ครับ แข่งรถเอาไอ้คันนี้มานี่แหละครับ เอ่อส่วนใครคิดว่า มัน มันคุ้มไหมที่จะไปเอาลองไป test กันก่อนนะครับ test drive กันได้ มันมีให้ลองก็สมควรจะลองนะฮะโอเคครับ มาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันพฤหัส หวังว่าจะเป็นเวลาเย็นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ